ครับผมสวัสดีครับผมสลายครับผม วันนี้มาขายของครับไปพม่า นี่ครับ ข้าวเยอะแยะ ครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ สวัสดีทั้งเมืองนอกเมืองนาครับสวัสดีทั้งสปปลาวครับ สวัสดีสุภูสุคนครับนี่ครับขายของ
เดี๋ยวขายของเลยเดี๋ยวคอยสิให้บุกตัวให้
ไข่ก็มีครับ ไข่ก็มีครับของน้ำมันพี่เพิ่นเอาพี่พี่ เก็บเอาโอ้ของแท้เลย สุดยอดสุดยอดเยอะๆเอาเยอะๆเลยนะ
ให้บุกตัวให้ดอกแป๊บนึง
อ้าวฝนตกเลยนะ นี่ครับผมเขาเดี๋ยวมาทำนี่พ่อได้ครับนี่เดี๋ยวก็เบิด เอาเร็วๆฝนจะตกแล้วนะ ครับของพม่าก็มีครับ อะไรยัง ตัวก็มี ไม่ค่า ไม่ค่ามิตรพูนวัด ดีครับ พี่เก็บกองกองกองไปเลยครับ อ๋อมาอยู่นี่ล่ะ มาอยู่นี่แล้ว โอ้ไม่เห็นหน้าตั้งหนวดเห็นโดน ครับผมนี่เมืองของในรถ ดีครับ บ่ค่อยครบกันเลยครับ กะปิก็มีครับกะปิ กะปิ ครับก็เลือกซื้อเลือกหา ไม่แค่เสือก็มีครับ โอ้ยฝนก็ตกอยู่บ้านนี่ ของเขาก็มีครับผม
คู่ละสิบบาท
อ่ะကိုသားမပါလို့ပါလို့ ဟိုတို့နေဟိုနေဘူးဒီကြော်သားလေ အဲ့ဒါမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါမဟုတ်ဘူးဒါဆန်မဟုတ်ကြီးကို ဟေး ဆံမဟုတ်ဘူးဒီကြော် อันนี้ပန်းပန်းကောင်းပန်းကောင်းဆန်ကြ
แป้งข้าว
แป้ง
เจ้า
ပန်းကောင်းကြောက်
ข้าวเจ้าข้าวเจ้า
สีดำข้าวเหนียว
ဟိုကကောင်ကြီးအဲ့ဒါစံကြဟိုက
นี่นี่ข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียว
อันนี้ข้าวเหนียว
อันนี้ข้าวเจ้า
အကျော်မဟုတ်
เนี่ย อันนี้ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า
จะโทรไปที่ล่ะ
ถั่วเหลืองก็มีครับ
หาบุกตูนน่ะ
วุ้นก็มี เส้นก็มีครับ
คอยบอกแล้วเลขบัญชีเจ้าละ
พริกผงก็มี
ฝนตกแล้วนี่สู ฝนใหญ่แยบๆแล้ว โอ้ยฝน
บ่ตกซ้ำนี่ ครับผม ของพม่าเซี่ยวสะเลย
กูคือบ่ทันได้ละวะสัญญา
เขาโทรไปถาม ครับ
โลสามขีดเท่าไหร่สองร้อยหกสิบ เอาเลยเอาผมเหลือแค่นี้แหละยกให้เลย
เบิ่งเสื้อผ้าครับไปเบิ่งเสื้อผ้า
ယူမနေဘလောက်ယူတော့ကလောက်ယူမလား
<laughs> เอาคนเดียวเลยเหรอ
ယူမလဲ
โอ้
အဲတော့ငါချက်တော့ကလောက်ယူ
ใช่ครับใช่ ใช่ก็มี เสื้อผ้าก็มีครับ เลือกเลยเลือกเลย
ဒါကြီးကဒါတိုက်ကြီးရဲ့
<laughs> ทำไมตัวเล็กจังไง ฮะ ทำไมเอาตัวเล็กจังเอาตัวใหญ่ๆกว่านี้
ဘာရလိုက်ပြပြုတ်ပြ
เอาตัวใหญ่ๆกว่านี้ เล็ก
အော်ရတယ်
เอาเลยดึงเลย อันไหนสายไล่ก็ดึงเอาเลย สายไม่ไล่ค่อยว่ากันใหม่ พอดีป่ะเนี่ย พอดีโอ้โหใส่ทั้งใส่ทั้งผ้าเลย โอ้ลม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 แห้งครับลมแห้ง ฝนไก่สิตกครับ ของก็จะขาย ฟังนี้เป็นรองเท้าที่นอนครับ ใส่รองเท้าด้วยนะ อย่าให้มันแน่นเกินไปนะเดี๋ยวมันแน่นใส่ลำบาก พอดีป่ะ เอาเบอร์อะไรบ้าง เอาเบอร์อะไรบ้าง อันนี้เบอร์อะไร นะ มองทำไม สายกล้องอยู่นี่แหละ ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาคิดตังค์ก่อนนะครับเนาะ ครับไม่ขายคิดตังค์แล้วมัน
เครื่องโลสี่สิบบ่ยาย
เครื่องโรยบาทกระเทียม ไหนแกะเลย นั่นแหละนั่นแหละตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ ตรงนี้นี่เออนั่นนี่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 ดึงเลยนี่นี่ ได้ไหม มีดมีดก็ไม่มีเออนั่นแหละฉีกเอาเลย ฉีกเอาเลยเออเก็บเอาเลย โอ้เอาเต็ม เต็มกราบเลยบ่เนี่ย ปฏิโท โอ้ใส่ลังไปเลย เหยียบใครซะล่ะ อย่าดึงแห้งแล้วนั่นก็ได้ <laughs> ได้โอเค เออเพิ่นเหลือกหอมมึงมึงมึงพวก อ๋ออันนั้นแหละหยิบเอาอย่างนั้นแหละ หยิบเอาอย่างนั้นแหละ ถ้า อู้ได้เยอะจัง นี่ครีมก็มี ครีมก็มีครับ มีทุกอย่าง ใช่โอ้เปรียบหลาย เนี่ยเอามานี่เลยเอามานี่เลยนี่ทางนี้เลยใครจะคิดตังค์นี่มาฝั่งนี้เลย คิดตังค์แล้วเหรอ
ของห้าว สิบแปด สี่สิบห้า
เพิ่งครับผมคิมคิม นี่ครับคิม
แพ็คหนึ่งจะบาทร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบ
โอเควืดบ่อยากครับผม อยากได้อันใด แตงโมก็มี
อันนี้ไม่เอาค่ะ อันนี้โลละจะบาท
พรครับ สีส้มก็มีครับ ตัวนี้เย่
ข้าวสารเนี่ยเอากันเยอะๆเลยนะข้าวขึ้นราคามากเลย
เย่ หลายครับผม ใครอยากได้ก็มาเด้อครับเด้อ
ห้าสิบหก
ยังเลือกอยู่บ้านแล้วครับ โอ้ยเต็มถุงอากยากเลยโอ้โห นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อสวัสดีครับ